สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมผมชื่อทายนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Sunset Overdrive อีกเช่นเคยนะหลังจาก part ที่แล้วเราก็จัดปาร์ตี้ชุดใหญ่แบบไฟกระพริบให้เด็กคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะต้องไปทำภารกิจอีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ใส่เสื้อผ้ากันนะครับเสื้อผ้ามันโป๊ไปบางทีตัวละครก็อาจจะร้อนเหมือนเรานะ เพราะฉะนั้นไม่เปลี่ยนอะไรแล้วกันเราลุยทั้งชุดนี้เลย ต้องไปนู่นนะครับ อีก100 เมตร ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอกับอะไรนะครับ โอเค แล้วมันจะขึ้นไปยังไงวะ
With our brains, plus your brawn, plus your fingers, we should be able to get to the heart of Fizzco.
เรียบเลย อุ้ยอิ่มกระสุนทุกกระบอกเต็มเรียบร้อย พร้อมลุย เอาละแซม
Time to go all in.
เอาว่ะโทรหาทุกคนนะครับ มารวมตัวกัน
I know you're all wondering why I called you here tonight. Take a look around. All of this will be yours someday.
เฮ้ยมันเหมือนฉากจบจังใกล้จบแล้วเหรอ เนี่ย
I found a hidden code buried in a Fizzco data drive.
ไม่นะอุตส่าห์ เล่นมาตั้งนาน
I've only decoded a small piece, but it is a massive bit of work. They are planning something huge, and to find out what, I need access to the server room in their headquarters.
But that's in their headquarters.
That will be a monumental task.
Well, what's our plan?
อันนี้ก็มาด้วยกับเขาด้วยเลย
It's frustrating. With all the automation and whatnot, there ain't nobody to shoot.
If I may address the court, you said you needed everyone. Yet we are not all here. I see the painted tarts are not here.
โอ้ยนึกว่าจะไม่มา แล้ว
But you're not the DM of me, Flandaf. I was listening. And I'm not letting you attack Fisco HQ
เอพลันซ่าใช่ไหมชื่อเออใช่
without Las Catrinas.
นึกว่าเจอจะไม่มาร่วมแล้ว มาร่วมด้วยฮะ
Together we'll take Fizzco down. Or
เอาว่ะ
we won't, but we'll get some wicked respawn animations. Who's with me?
เจ็ดเค
For Fargarthia!
เอ้ย
For the Oxfords.
For Troop Bushido!
รวมพลัง
Para los niños.
For the footage.
เอาแล้วคนด้านล่างอะ
For each other.
ก็ลืมอ๋อจับอยู่ เอาว่ะ โอ้ นั่นเหรอฟิสโก้น่าจะเป็นฟิสโก้ Tower ใช่ไหมน่าจะเป็น ท้ายที่เราต้องไปลุยนะครับ
There are none the Fargarthians cannot
อันนี้เราต้องไป ฝั่งนู้นก่อนนะ ซึ่งไม่รู้ว่าไปทำอะไรต้องไปดูก่อน มันผมไปเอา skill อะไรมานี่แหละ มันเลยน่าจะมีผล เฮ้ยเปิดศึกเปิดศึก เปิดศึกเปิดศึกยิงก่อนได้เปรียบนะ อันนั้นเธอเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าเราเป็นคนสุดเทพ เฮ้ยเรียบเปลี่ยนปืนเลยปืนไอ้นั่น
Kill that
จัดการให้พวกนี้ ได้
You're like a sexy Mexican ninja.
ใช้ปืนให้ดีก่อน
Keep them safe, Esperanza.
มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลย
Sewer pipes.
โอเค เขาทำอะไร
We're through the sewers and into the sub-basement.
อ่า
Those were like the cleanest sewers ever.
เฮ้ย
Not that I'm a sewer expert, but I expected a lot more solid waste.
โอ้มัน ไม่มีเลือดเลยเหรอวะ
I didn't see a single chunk.
ดูเยอะ มาก
Cabron, shut your hole before I shut it for you.
Yes, ma'am.
Have no fear. Troop Master Brylcreem is here.
โอ้ my god เอ้าเดี๋ยว อุ้ย มาเองเลยเหรอไม่เป็นขโมยของเขามาด้วยนะ
Free!
ครีม
Yeah.
เอาว่าสุดท้ายมันก็ต้อง
These guys are serious.
ของแบบเวอร์กันไปหน่อยจัดหนักจัดเต็มไปใครไม่ได้มายืนทำไมเนี่ยเฮ้ยเราต้องน่าจะเคลียร์โซนนี้ก่อนโอเค
This is serious.
เอาเลือดก่อนแล้วกัน มาได้เลือดแล้ว ลูกลิมลูกลิมโหดมาก ดู อุ้ยทำไมมีลาวา ถ้ามันมีเวลาวาอยู่รอบๆหมดเลย โอเคจะหมดแล้ว ไอ้001นี่มัน เดี๋ยวนะ โอเคน่าจะเป็น นี่ปะ เดี๋ยวยังไม่รู้นะ ปืนนี้มันฆ่าคนได้ด้วยไม่ฆ่าหุ่นยนต์ ก็มาดิก็มาก็มา ศัตรูตอนนี้มันยังเยอะอยู่นะเราต้องเก็บค่อยๆเก็บไป ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็เยอะเลย
Beat all and Fargarth, right?
ทำไมกระสุนมันหมดไวจังวะ โอเคเอาของหน่อยปล้นปล้น เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่า
Gotta switch weapons.
กดปืนลูกซองก็ได้วะ ลูกซองลูกซองลูกซองแต่ต้องเก็บ ได้จากใครมาก็ไม่รู้เลย ให้นั่นเสียชีวิตก่อน ปืนมังกรแล้ว โอ้
The Fargarth will henceforth defend.
มังกรปืนมังกร
Ye may move forth to other battles, my paladin.
ปืนมังกร ทำไม รถไฟเป็นสีเขียววะเนี่ย
We're inside the building.
The server room should be on the main floor somewhere.
Find it fast. Things are getting a little hairy out here. Cats and dogs living together and whatnot.
โอ้ พวกนี้
Once I find it, I'll need a few minutes.
เดินหน้าตาม
Keep up the power! The Casinos have your back!
โอเค
Kick ass! Shotgun!
เอาเหรอ เอาเหรอ ฝั่งนี้มันเยอะจริงเนี่ย
Thanks for the help. What's Sam doing?
He's standing in front of a bunch of computers and staring at them. I think he might be having a stroke or something.
โอเค
Focus, Sam!
Okay, give me a few minutes. Oh.
โอ้ยใครวะนั่นอ่ะ
The start menu.
เพื่อนในธนาคารหรือไง มาช่วยเราอีกแล้ว โอเค โอ้โห มันส่งมา ส่งแทงมานะครับ ส่งพี่ใหญ่มาโอ้พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ นี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ไม่ว่าแกจะแข็งแกร่งมาจากไหนแกเจอปืนนี้ไปทุกอย่างก็จะจบ เอาพี่หมีไปแดก
I got it. Okay, here's the deal. There's a weapon somewhere inside the building that's going to activate in a few minutes.
What kind of weapon? A bomb?
เชี่ยมันเกลียด เลยวะ
I don't know. All I know is that it's inside the building somewhere and it's going to destroy the whole city.
ไอ้ปืนแช่แข็งนี่โคตร เกลียดเลยนะ สูงสูง
Where? Inside the building.
I'm getting conflicting information. There's too much pressure. Oh, I get diarrhea when I'm nervous, you know?
โอ้โห โหอะไรอะโคตรแรงเลย
Okay, new plan. What if we just destroy the whole building?
เลือด เต็มอยู่เลือดเต็มอยู่เลือดเต็มอยู่
That could work.
สวยอยู่สวยอยู่สวย อยู่
But how would you destroy a building?
เอาดิ
I don't know.
เอา
I'll improvise.
พี่หมีหมดพี่หมีหมดพี่หมีหมดหมดเลย เรียบร้อย มาเดี๋ยววะ
Wait, I have an idea.
มาเดี๋ยววะ
There is a huge bottle of overcharge on top of a building close by. See it?
Yeah.
เราต้องขึ้นไป เหรอ
Get up to that bottle and hurry! We set up a harpoon for you. It should help you get to the bottle faster.
เฮ้ยโอเคเราต้องไปที่ตรงนั้นโอ้ไอพวกนี้เยอะจัด
Don't worry. We'll take care of any additional forces.
เราต้องรีบไปโอเคหาทางขึ้นก่อน หาทางขึ้นตรงนี้ไม่มี อึ๊บ ตรงนี้ได้อยู่อ้าว ปึ๊บปึ๊บมาตรงปึ๊บ ขอขึ้นหน่อย สวย เดี๋ยวต้องได้สู้อีกแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ขอเยอะๆไว้เลยนะจ๊ะ อ๋อนี่อะไรอ๋อเงินเฉยๆไม่มีอะไร
Las Cantinas are pretty badass.
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ กระสุนเลือด อายอย
We believe in you.
ต้องใช้เจ้านี่
This is Sunset Overdrive, not ET.
ยิงไป
Give
โอเคได้ แล้ว
me some space, all right? Let me work.
You need to get to that bottle! Hurry! We don't have much time!
มาแล้วโว้ย มาแล้ว หล่นไปหล่นไป นี่อะไรแฮกได้เหรอ เฮ้ยแฮก ต้องแฮกก่อน แฮกทำไมวะ แถวนี้ นี่หรือเปล่าวะ
Been waiting, sir, but the city is in chaos. How can we?
We have automated failsafes all over the city. They'll wipe the slate clean and our stockholders will be none the wiser.
ไม่เดี๋ยวนะแต่ มันไม่เกี่ยวอะไรกับ quest หลักหรือเปล่าวะ ใช่ไหมไม่น่าเกี่ยวอะไรกับ quest หลักใช่ไหมเออว่ะไม่ เกี่ยวอะไรกับ quest หลักแล้วกูไปทำทำไมวะเนี่ย
That bottle is actually filled with overcharge. So when you get there, just hit it a few times to build up the pressure inside.
เอามา ครับ ขวางทางจริง เลยพวกกูเนี่ย พวกกูเนี่ยขวางทาง
And then what?
จริงเลยฮะรู้ไหม
It might fly straight into the building.
Fight? Great plan, Sam.
โอเคโอ้เราต้องเหยียบน้ำไป เกมนี้มันเป็นเกมจิงโจ้นะครับ โอเคมาถึงแล้ว
You're at the bottle? Good. Now hit it.
กดบี ไม้แฉลง ตบ
I'm attacking a huge bot.
มันตบโดน บ้างไหมเนี่ย
Hey, this is hero work right here.
แฉลงแฉลง
How many times am I gonna hit this thing?
แฉลง แฉลงแฉลง
That should be enough. Now, when it launches, it might be unstable.
โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
Unstable?
โอ้โหโคตร เยอะ
Well, that makes two of us.
โอ้นี่ไงโอ้ทำให้มันซ่าก่อน นี่มึงเอาโค้กจริงมาเลยหรือวะ ทำให้ซ่าแล้วก็ อ๋อทำให้น้ำมันซ่านะ
Giddy up, little doggy.
แล้วชาร์จ โอ้ เป็นไนตรัส ไอ้เหี้ย โคตรบ้าบอเลยโอ้ อุ้ย อุ้ยตึกมันเป็นไอ้นี่นะตึกมันเป็นเทคโนโลยีนะโดนน้ำไปมันก็ต้องช็อตนะเนาะ ไอ้ยะระเบิดแล้วโอ้ my god อุ้ยจบแล้วเหรอเนี่ยทำไมมันง่ายอย่างวะ easy ว่าจบแล้ว ชัยชนะเป็นของเรา แล้วทำไมเรานอน แต่จะพูดเลยว่าทำไมไม่ตื่นสักที โอ้พระเจ้า
I just lost the best friend I've ever had.
โอ้
We all lost a friend.
And the world lost a hero.
อุ้ยโคตรซึ้ง เป็นทั้งเพื่อนและเป็นฮีโร่
A hero that will live on in this city and in our hearts forever.
โอ้ ตลอดไปด้วยนะ เฮ้ยมันซึ้ง เอาจบแล้วจริงๆเอาถามจริงอันนี้จบแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ย What เฮ้ยจบแล้ว ท่านผู้ชมครับมันจบแล้วครับ อันนี้เราจบเราตายเลยเนี่ยโอ้ my god
Whoa, whoa, wait a minute.
เอา อะไร
That's the ending? Are you serious? Whose idea was that?
อะไร
Yours? Or yours?
โอ้โห
Bad move, guys. NeoGAF is gonna eat you alive. You know what? I deserve a better ending. I got an idea.
เฮ้ย มีตอนจบที่ดีกว่านี้เหรออยากเห็นน่ะ
Okay, rewind!
ไปรีกันไปรีกันไปรีกันไป นั่นไง ต่อ
I just lost the best friend I've ever had.
โอ้ฉากนี้เนี่ย ฮะ แซมแบบพูดเชิงประมาณว่าสูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไปนะ อ่ะ what the fuck อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โคตรติงตองเลยเกมนี้
Hey, everybody! Who wants to get drunk on milk and crackers?
ก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีเหตุผล เกิดมา อย่างกับเกมมาริ
All right, so be honest.
โอ
That whole riding the bottle into the building thing, did it look as cool as it felt?
อะไรอ่ะ Super weapon ฟิสโคเดี๋ยวนะ มันจะระเบิดเหรอ มันจะระเบิดเมืองทิ้งเหรอ เฮ้ย ไอชิดตัวร้าย มันเป็นตึกเหรอ ทุกคนต่างพากันมองยกเว้นเรา
Wait, wait, don't tell me.
ใช่
Giant city destroying robot?
ใช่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  ทุกคนใส่หัวก็คือใช่ครับ หันไปดูดิ มันก็หันไปดูเองดิว่าไอ้เหี้ยมันเป็นหุ่นยนต์นะเนี่ย โอ้ my god มันตื่นเต้นอ่ะ เจอบอสนี่สิมันสมเป็นบอส เราต้อง โอ้มันอยู่นู่น ชิดตัวมันใหญ่ เราจะกำจัดมันยังไงวะเนี่ย ตัวไม่โคตรใหญ่เลย
Fizzco apologizes for this impending destruction of Sunset City. Your checks are in the mail.
คำพูดเหมือนจะดีนะ แต่สุดท้ายมันก็เหี้ยเหมือนเดิมนี่หว่า
That's why I couldn't find the weapon inside the building.
เลือกที่ทำลาย เมืองกูงั้นเห
The building was the weapon.
รอ
So I have to fight a building?
โอ้3 นาที เอาจริงดิ เราจะต้อง ชนะมันใน 3 นาที
There's a device near the top of the building, a power core of sorts.
บ้า ปะเนี่ย
Power core.
โอ้
There's always a power core.
It's doomsday, bitch!
It's throwing bones!
อุ้ย
Right its arms!
โอ้โอ้
They lead straight to the top!
โอ้ เกือบตายอ่ะ
Tentacle. Why did it have to be tentacles?
อะไรเนี่ย ต้องไต่สายมาเหรอโอ้ย
Passing it up to the top to its core!
เอาว่ะ มา แล้วไงต่อ ตรงนี้ โดด ให้โดดขึ้นไป โดดขึ้นไปเหรอ โอ้โหเกมนี้มันโคตรมันเลย
Bounce on those hover drones!
นี่สิ เออ มันจบง่ายไปเมื่อกี้ขอแบบนี้แหละ
Its core is in its head! Get to the top! Hurry! Shoot the core!
ให้ใช้จากการที่หัวมัน โอเคได้
What?
จัด ได้
Climbing up to the top? You actually think there's some kind of power core?
AK คู่จัด
What? I have a power core?
โอ้
Why did I not know this?
อะ
Everybody knows the only reason you have a power core is so someone can destroy the power core!
มันก็ ถามแปลกๆนะ ถ้าถามว่ารู้ได้ยังไงมันคือ power core ก็คือแบบ คือกูก็ไม่รู้หรอกจนกระทั่งแซมมันบอกกันแหละเอาของก่อนไป let's go
Get to the robot! Hurry! It's killing people!
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น มันอยู่ไกล
I can't stop that.
ต้องใช้เวลาวิ่ง เอ้ย กล้อง
You had to come to this, but it's your own fault.
เอากล้องก่อน
Must hurt to know all your friends are gonna die because of you.
นู่นเหรอ โอเค เราไปหามันนะ เฮ้ย มันจะยิงมาเยอะไม่ได้กินกูหรอก จะบอกให้
Fine work so far. If you're looking for another way up, try some nearby rooftops.
ตึกบนนั้น โอเค น่าจะต้องขึ้นตึก
Hey, fuck you! Yeah, that's my message to you.
เดี๋ยว มันพูดหยาบ ด้วย
Fuck you and kiss my...
Use the rooftops to get up to the top of the robot.
ใครไม่สร้างหุ่นตัวนี้ขึ้นมาวะเนี่ยแป๊บนึงเพื่อนกูพยายามขึ้นไปอยู่แต่มันขึ้นยังไงวะ
Hurry!
I am become Fizzy,
เฮ้ยไอ้ตึกนู้นได้ตึกนี้ได้
the destroyer of worlds!
เดี๋ยว
On behalf of Fizzco, allow me to thank you for being a pain in the ass.
นี่สายตรงนี้มันขึ้น ได้นี่ มาแล้ว
Now die!
กูมาแล้วอะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหมันยิงดักหน้ากูงี้เลยกูเพิ่งขึ้นมาได้เลยเนี่ย
Stop talking, I'll stop.
ดาบเกินไปมุ้ยมาทางนี้ล่ะขึ้นมาได้แล้วเว้ยขึ้นไปอีกเหรออันนี้ต้องขึ้นไปอีกใช่ไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าตกอย่าตรงนี้เราโดดไปถึงไหมถึงเฮ้ยกูเสียวเอาขอเหยียบตัวนี้ก่อน
You know what I see when I look in the mirror?
โอเค
A robot that has no weak points.
เอ อแล้วเว้ย
So give it up!
ทำสิวะครับมาแล้วขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้วด้วยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไอ้น้องขึ้นมาแล้วอยากให้มึงชิมกระบอกแรกมากนี่กระบอกแรกโคตร แรง
Look out! He's shocking the rings!
โอ้โอ้โอ้ เกือบหล่นไปแล้วหล่นไปนี่
Oh, that fucking hurt!
เอ อ
If I ever find out who hid a power core inside my head, I swear to God I'll swear at them!
อุ้ย ตาย ยากจังวะ จริงๆมันก็ไม่ได้ตายยากแล้วแต่กว่ามันจะขึ้นไปถึงบนหัวได้อะมันใช้เวลานานไปนู่นแล้วไกลมากโอ้ทำสวนก่อน
Hey man, it's Floyd. So you know that big ass robot that's like setting fire to the city and all that?
แล้วมึงจะมาพูดทำไมวะเนี่ย
Is that real? Because I had
พออยู่ดีมันก็มาเล่าเกี่ยว กับวัย เด็กมันเฉยเลยนะ
a lot of nightmares about giant robots when I was in first grade, and
งง ที่มา เล่าทำไมใครอยาก รู้บ้าง
I don't know if I'm like regressing to some shit.
เออมึงไม่ได้ฝันไป
Stress-induced hallucinations, maybe.
หรอกนี่คือ
It's freaking me out, man.
เรื่อง ราวหุ่นยนต์
It's real, Floyd. And if you stop talking, I'll...
เออมันคือ เรื่องราวมันคือเรื่องจริง นะ
It's real? Well, then quit talking and kill the shit out of it. Jeez.
เออ มันคือเรื่อง
This ain't social hour, you know.
จริงไอ้เหี้ยมึงเชื่อเถอะนะ
We used to have social hour when I was in third
อ่านซับไม่ทันแล้วเพราะว่าตอนนี้กูโฟกัสกับการเดินทางอยู่
grade. This is Tower Camp. We just sit around, we talk shit.
เวน
Hanging up now.
โทรมาเล่าเรื่องวัยเด็กเฉย
Stop! There are no other plot twists after
ใจเย็น
yours, Sunset City!
มันอยู่ไหนวะอยู่นู่นเลยเหรอโอ้โหโคตร ไกล
If you strike me down, I will become more powerful than you could possibly imagine. So leave me alone!
Sam, are you there?
Fork him! Are you okay?
Yeah.
มา
I just wanted to say, in case we all die,
เราต้องไป จัดการมันอีก
you've been a really good friend.
Just a friend?
โอ้โห
More?
มันโยนอะไรมา ใส่
But let's talk about that if we survive.
ขึ้นทางนี้เลย
Okay. And, same to you, Fork him.
ไม่ต้องไปทางอื่น
It's nice to know there's people like you in this world.
สไลด์ มาตั้งแต่ไกลๆ ฮึบ
Aw, that's really sweet. Will you two shut up? I'm trying to kill a giant robot here.
เออพวกมึงจะคุยกันทำไมเนี่ยกูไม่มีสมาธิแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
Hey, looks like you can use the elevated train tracks to get up higher.
ไป ไปอีก ไปเลย
Get off me, asshole!
ไปไป
Do yourself a favor and die!
โอ๊ย เฮ้ยเกือบแล้ว เกือบแล้วนะ
I don't want to get your hopes up,
โอ้
so I won't.
ไอตรงนี้มันไต่ไม่ได้เหรอ วะ
I'm gonna kill you.
โอ้โอ้ โอ้
That clip was...
โดนท่อมันตายเลย
Hey, looks like you can use the elevated train tracks to get up higher.
เหลือ 1 นาที ใจเย็นเพื่อน เอาโดนมา เฮ้ยอย่าเพิ่ง
Look out! He's shocking the...
เฮ้ย
Do yourself a favor and die.
เฮ้ย ขึ้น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 โอ้ยเกือบ แม็กนัมแม็กนัมคู่ใจแม็กนัมคู่ใจแม็กนัมคู่ใจเนาะเฮ้ย ลงก่อน ยัง
I don't want to get your hopes up,
ยัง ยัง ยัง
so I won't.
ยังยัง
I'm gonna kill you.
ยัง ยัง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 เฮ้ย เฮ้ย
Told me not to fuck with resistance is futile.
เอ้ย โอเค
So just take it.
โดดขึ้นไป อะไรของมึงเจอปืนกระบอกแรกกูไปไหม
You wanna fight?
เจอปืนลูกซองกระบอกแรกกูหน่อย
Let's fight.
ลูกซอง เป็นไงล่ะ เรียบร้อย นั่นแหละ จะมาสู้เราได้ไง จะตายไปตั้ง2 รอบเลยนะ ถือว่าบอสก็เอาเรื่องนะเอาเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นที่สูงเนี่ย ในกระไทยหอในฟาคาย
Now that
และ นั่นแหละคือตอนจบที่แท้จริงของเกมโอ้โห
is how you end a game.
นี่คือตอนจบที่แท้จริงของเกมเหรอเนี่ยมันช่างสุดยอดจริงเลยอ่ะแล้วมึงไปนัดกันมากินโต๊ะตอนไหนเนี่ย ไอเด็กนี่มันก็มาว่ะเนี่ยไอเด็กตัวเล็กๆเนี่ย เอาว่ะเฮ้ยฉลองตอนจบเฉย What the heck Sunset Overdrive อ๋อ โอ้จบแล้วนะครับ กับเกม Sunset Overdrive จบแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยจบแล้วว่ะ โอ้ เป็นเนื้อเรื่องที่สนุกมากนะคือมันไม่มีสาระอะไรหรอกมันมีแต่ความกาว แล้วบางอย่างมันรู้สึกแบบสนุกดีในบางฉากการเล่นนะมันก็แบบ บอสบางตัวก็มีเอกลักษณ์บอสบางตัวมีเอกลักษณ์มาก ความท้าทายเกมนี้เลยผมว่า มันอยู่ค่อนข้างแบบกลางๆนะยังไม่ยากมาก แต่ตอนจบนี่ทำผมตายไป2 รอบเพราะว่ามันอันนี้นะ มันขึ้นยากมากเลยไอ้บอสตัวเนี้ย แล้วก็นี่แหละครับคือตอนจบที่แท้จริงของ Sunset Overdrive นะครับ โอเค อันนี้คือ ต้องรอ end credit ไหมเนี่ยมี end credit ไหม ไม่น่ามีนะ จบสักทีนะครับสำหรับ Sunset โอ้นานมากกว่าจะจบเกมนี้ โอ้ผิดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลงผิดลิขสิทธิ์ที่ตัดออกเลยนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โปรโตคอลคูณ26ฮะ What เดี๋ยว ยังไม่จบอีกเลย อย่าบอกว่ามันจะเอา overcharge ออกไปจากเมืองนี้แล้วก็ไป ให้ ทุกประเทศหรือเปล่าเนี่ย โอ้ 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 my god โอ้โห bye bye เอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะว่าจะเป็นเกมอะไร อาจจะเป็นเกมผีก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเกมแอคชั่นนะครับ โอ้สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เกมสนุกมาก โอเค ถึงเวลา ต้องไปจริงๆแล้วเนี่ย ไปจริงๆแล้วเนี่ย โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าครับผม Ciao
Hello, it's us, we matched right from the start. Sex on the phone, even when we're apart. Your dad hates me, but it's okay with me. You're as crazy as me, we don't care what they think. Staring at the sky in your mom's backyard, stealing gin and beer from your daddy's own bar. Light another one, dreaming of a Paris night. This was so wrong, but you're still mine tonight. We were laying on the bedroom floor, young and reckless, together once more. Take my hand, we're unstoppable. Follow me, I'll make it better. Promise me we'll last forever.